我要我那个头个，不知道做头สิบสองซีซีนะฮะจะจนเอ่อจนตรงจะเริ่มเติบโตเลยเนาะนะฮะ也是你路哈，或者是你呃记录行นะฮะแบบยอดไม่เดินหรือว่าแบบก็ไม่ได้กินปุ๋ยหรือว่าสอยโอจังนะฮะแต่สภาพจะเป็นแบบนี้แต่หนูยอนแต่คือกูไล่ลองดูใช้สิบสองซีซีนะฮะเพราะว่าก่อนใช้หนึ่งจะจะเดินนี่จะแบบจะจองยอดจะเดินเราจะมีจะจองเลยนะฮะแล้วกูก็ลองมาเปิดใจสิบสองใช้ตัวสิบสองซีซีนะฮะแต่ว่าจะนี่กี่โอลัวเดี๋ยวจะซื้อกูตาก็อยู่ลงทุนต่างๆดาวแต่กูลองอีสานนะฮะพี่ก็เลยเปิดใจลองมาใช้ตัวนี้จะซื้อพี่ใช้ตังมาเออลองซื้อลุยเท้าดูใช้เกียร์จัวเกียร์กูเจ้ารอบแรกกูใส่ไปอีปัวซีซีนะฮะต่อถังหนึ่งสองร้อยลิตรแต่จบภายจวดทางชอบภายในเปล่านุจีนุกูตัวเซโอนี่เลยยอดมาเดินได้จงช่างนะฮะลงหลังห้าใบเขียวใบเขียวแล้วก็เออจนเจ้าหอเจ้ามานี่แข็งแข็งแรงเลยนะฮะไม่สิเซลแต่ต่างมันเดาช่างเปล่าเลยเนาะแล้วก็จากนั้นแล้วก็พี่ก็เลยเออจากอ้างหลุสั่งได้อีเท้าหรือซื้อเนาะจดทางเอ่ออ้อรอบนะฮะอ้อรอบเลยมาในช่องในหนูเกินเลยนะอันนี้คือกูยอเจ้าของสวนเลยนะคือที่ได้ใช้จริงใช้ตังมาในช่องในหนูเลยมาหาช่วยไม่สวดเลยเพราะว่าใช้แล้วนี่เห็นมือเจ้าหอจ้อนี่แบบจีนออาหารนี่จะแข็งลูแล้วนี่จอมลงอ่ะจนจืนี่จะเดินก็จวดช่วงบอกทือบอกทือเรานี่จงนี่เล็กกูแบบอืมเขาทือก็ตัวเราแบบนี้จะรู้เลยเลยหนูอ่ะแล้วกูก็เลยมาเปิดใจซื้อถูกก็ออฟเล่าๆนะฮะซื้อตังเราซื้ออะไรอีอีอาทิตย์ซื้อแต่นี่จะจงก็เสแต่รู้รู้ยอดเดินตรงสองห้าจอมลงจ้วนจ้วนลงตัดหลังเลยนะฮะไอ้กูก็เลยลองมาใช้ขวดที่สองหนูกูตู้จั่วหรือหรอกูจะซื้อมานี่ปุ้งช่างนะหาจะไม่สวัสดเลยเพราะว่าหนูจะหลังหานะฮะคือคนใช้จริง你就说一边噜噜噜噜เลยเนอะนู้มาจะทงเลยหน่วยนะ
ขอบคุณรีวิวจากบ้านม้งแม่โถนะครับที่มาแบ่งปันผลลัพธ์ให้พวกเรานะครับ เพื่อตอกย้ำความมั่นใจในการใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยน้ำตราไบโมแกนสูตร สิบสอง ซี ซี ครับ